วันที่ สอง กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา นายภาคิน ติระพงศ์ไพบูลย์ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม มอบหมายให้นายธัญสุต บริหารธนวุฒิ รองนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม เป็นประธานเปิดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำสำหรับเยาวชน เด็กจมน้ำภายใต้โครงการสร้างสุขภาวะเพื่อคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืน โดยมีนายสายัน ภิรมย์กิจ ปลัดเทศบาลเมืองมหาสารคาม กล่าวรายงาน ณ ห้องประชุมชั้น สาม อาคาร สี่ โรงเรียนเทศบาลบูรพาพิทยาคาร เพื่อลดความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุจากเด็กจมน้ำ และสามารถให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นได้อย่างถูกวิธี การปฐมพยาบาลแก่คนจมน้ำทั้งเด็กและผู้ใหญ่ โดยเฉพาะเด็กเล็กซึ่งไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ จำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือจากบุคคลที่มีความรู้ความสามารถ และผู้มีทักษะในเรื่องดังกล่าว โดยมีผู้เข้าร่วมอบรมจำนวน ห้าสิบ คนประกอบด้วย เจ้าหน้าที่ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และนักเรียนโรงเรียนเทศบาลบูรพาพิทยาคาร และได้รับเกียรติวิทยากรจากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดมหาสารคาม และโรงพยาบาลมหาสารคามมาบรรยายให้ความรู้ในครั้งนี้
น้ำหนักเพิ่มขึ้นไหม แค่ตัวเองว่ายปกติก็ยังยากแล้วน้ำเข้าไปอีก มันจะดึงลง
เอ่อเสี่ยงอยู่แล้วเมื่อการที่เราจะไปเล่นน้ำหรือถ้าเกิดเราไปนั่งเรือ นะครับ บางทีเราอาจจะนั่งเรือหรือ เดินทางโดยเรือนะครับ
ที่ที่หลาย ๆ คนที่อยู่ในนี้ก็ได้ไปนะฮะแต่ทีนี้ถามหลาย ๆ เหตุเกิดจากอะไร
ไม่ลงถูกไหม อ่า
ดีไหม เพราะว่าถ้าใช้เนี่ยเน้นย้ำเลยถ้าใช้ต้องมีคนตายถูกไหม
ดูดูว่าเขาหายใจไหมดูยังไง ดูหน้าอกดูหน้าอก เอาส้นมือวางลง ไม่ขยับ
โอเค ประเมินสถานการณ์ก่อน เนาะสองคือดูว่าเขา